โลกแห่งการถ่ายภาพ ผมว่ามันง่ายมากนะ เพราะผมมีกล้องที่มันไม่ยุ่งยาก กล้องตัวนี้ มันก็เหมือนชีวิตผมมาแหละ ใช้แบบไม่ต้องมีคู่มือ ภาพไหนโดนใจผมไม่เคยพลาดผมถ่ายมันได้ตลอด ก็เรื่องโดนๆบางทีมันก็มาแบบไม่ทันตั้งตัว บางทีเจอคนที่ชอบอะไรคล้ายกัน มันก็โดนเหมือนกันนะ การที่เราได้เห็นมุมมองคนอื่นเขาบ้าง มันก็ดีเหมือนกัน สำหรับผมทุกๆภาพ ไม่มีมุมไหนยาก ผมว่าการถ่ายภาพมันก็เหมือนกับการเล่นดนตรีแหละ มันมีทุกๆอารมณ์ที่เราได้เจอมัน ที่สำคัญมันสื่อสารกับเราได้ ถ้าอารมณ์เปลี่ยน ภาพก็ต้องเปลี่ยนไปตามเรื่องราว มีฟังก์ชันให้สร้างสรรค์มากมาย ทำได้ง่ายๆ การแจมเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่ามันเป็นการแชร์สิ่งสวยงามเพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆ บางครั้งภาพนิ่งมันก็ไม่พอหรอก มันต้องภาพเคลื่อนไหว มันถึงจะเก็บได้ทุกอารมณ์ ทุกๆภาพโดนๆที่ผมเก็บเอาไว้ มันคือทุกเรื่องราวที่ผมไม่เคยลืมมันเลย กล้องดิจิตอล EOS 1100D จาก Canon
Canon, delighting you always.
เมื่อโลกกลมๆมันวุ่นวาย อาจมองความงามไม่ง่ายได้ แต่ในวันนี้ไม่เหมือนเดิม เมื่อเธอเข้ามาใน viewfinder โดนใจอย่างแรง ก็เธอไม่เหมือนใคร โดนใจกว่าใคร ก็คงยอมแพ้พ่าย